สวัสดีค่ะ วันนี้จอยก็จะมาทำหมี่กะทิญวนให้ชมกันนะคะ ไปติดตามรับชมได้เลยค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมีดังนี้นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก หมูสับ ถั่วลิสงบด น้ำมะขามเปียก น้ำมันกระเทียม ต้นหอม พริกแกงเผ็ด ไข่ไก่ น้ำมะขามเปียก น้ำตาล แล้วก็ผักสดเครื่องเคียงนะคะ ที่ลืมไม่ได้ก็คือกะทิกล่องค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปค่ะ รอจนเส้นนิ่มนะคะ คอยเช็คเส้นเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ต้มเส้นจนเปื่อยเกินไปค่ะ เอาแบบนิ่มๆแต่ไม่ถึงกับเละนะคะ ในคลิปจอยจะต้มนานหน่อยนะคะ เพราะจอยใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งมาแช่น้ำแป๊บเดียว หลังจากนั้นให้นำเส้นไปล้างน้ำหนึ่งรอบค่ะ นี่คือเส้นที่เราต้มและล้างน้ำหนึ่งรอบแล้วนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำมันกระเทียมเจียว ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ต้นหอม อันนี้ก็จากข้างบ้านเราอีกแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อค่ะ ปลอดภัย ปลอดสารเคมีนะคะ ค่ะ จากนั้นก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันกับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดค่ะ ตอนนี้เราจะได้ในส่วนของเส้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำน้ำยากะทิกันค่ะ นำน้ำกะทิไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวจนกะทิแตกมันค่ะ หลังจากนั้นใส่พริกแกงค่ะ ละลายพริกแกงในน้ำกะทินะคะ นี่ค่ะ บีบีเลยค่ะ บีบีให้ละลายนะคะ หลังจากนั้นใส่หมูสับค่ะ ค่ะ แล้วก็ทำให้หมูสับมันสุก ผสมเข้าไปในน้ำกะทิเลยนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวก็จะหวานแบบกลมกล่อมนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ ตอนนี้คือกลิ่นเริ่มมาแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำปลาค่ะ รอจนเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ บางท่านก็อาจจะตอกไข่แล้วก็ตีก่อนนะคะ อันนี้ไข่ไก่สดๆ จอยก็เลยมั่นใจว่ามันไม่เสียแน่นอนก็เลยใส่ลงไปค่ะ ใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วป่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือหมี่กะทิของเรานะคะ หมี่กะทิญวนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ